สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องพี่ใบเฟิร์นพาตะลุยกันนะคะ วันนี้เราจะมากินเอ้ยอย่าเพิ่ง เราจะมากินนะคะช็อกโกแลตเคลือบมะพร้าวเราแกะมาแล้วนี่โอ้ยบิว หน้าตาของมันคือน่ากินมากนะคะ เราก็เคยกินแล้วมาจะมาหั่นครึ่งกับน้องกันนะคะไป ขอหั่นก่อน ทุกคนค่ะ ห้ามทำเองนะคะ ถ้าเด็กอยู่ถ้าเล็กอยู่ห้ามทำเองนะคะมันอันตรายจริงๆค่ะ
ตัดนิ้วตัวเอง
มันอันตรายนะคะห้ามทำเองนะคะ อันตราย มากินกันเฮ้ยหน้าตามันน่า กินมากเลยค่ะ
หนวดแล้ว
มันจะวันก่อนเห็นไหม ไม่เท่ารุ่น อร่อยมากเลย
ชั่วโมง
เนี่ย <laughs> ไม่ต้องแพ้
อืมแล้วเราไม่ได้เข้าไปไง
ทำไมคะ แล้วแป๊บนึงนะคะมา
เดี๋ยวพี่เฟิร์นจะมานะคะ
อันนี้ ทุกคน อันนี้ทุกคนน่าจะเคยกินกันนะคะ แม่น่าจะทำให้กันนะคะใครๆก็ต้องทำเป็นอยู่แล้วก็คือ หวานไม่ใช่มันคือฟักทองเชื่อมนี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ
ไปน้องมา
เห็นไหม
เอ็นยังผม
โอเคค่ะเห็นไหมคะ นี่คือฟักทองเชื่อมนะคะ
เดี๋ยวไปดูที่
อุ้ย
NMR กันนะคะไป
โอเคค่ะมากินกันค่ะ มากินกันค่ะ หวานมาก มันก็พอดีเลยเนาะ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะคะ สว่างแล้วนะ กินต่อค่ะ
ไม่กินแล้วอ่ะ
ไม่กินก็ไปหาไหนได้
เจ็บไปแล้วนะ กดไลค์กดแชร์ ถ้าตอนกินเสร็จแล้วอ่ะกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วก็
นี่ของพี่ไปเลย
กด subscribe ด้วยนะ
พี่ดูแล้วพี่ดูแล้ว
นะ
กดไลค์ด้วยนะ
พี่ใช้ทุกอันเลยอ่ะ
นี่แม่พี่เอามาจากบ้านนะ
แล้วก็สีดำห้องน้ำพี่ก็ใช้พี่นะ ทำไมเขาฉีดเลยล่ะ
วันนี้เราไปทำแล้วไม่กินแล้ว เพราะว่าไม่ซักให้
เออ น่ารักไม่ได้ชมพู
อาบแล้ว
ไปกินข้าวก่อน
เออแบบ
เอาไม่เก็บกุญแจรถ
เจ็บแล้ว
แม่น้ำมาแกะกุ้งแม่น้ำที่ไหนอ่ะ มาแกะกุ้งมา
ไป
กินไม่หมดนะวันนี้จะกินไม่หมดนะมันเยอะเกินไป
เดินทางไป
ดูได้ไงอ่ะ
ไม่ชอบกินมากเลยมันอร่อยมาก
เนี่ยดอกแจมันมีนะน้ำเนี่ย
เหรอ
มันอ่ะก็ตอนแรกปิดไข่กันอยู่อะที่ไหนล่ะมันด้นไปตามเนี้ยแล้ว
ไม่รู้พี่เก็บไปแล้วหายไปเลย
เครื่องดัง
ดาหนู ไป
น้อง น้องมานี่น้องมานี่น้องมานี่ น้องมานี่
น้ำไม่เอาข้าวมาให้หน่อยเหรอ
น้อง มานี่ น้องน้องมานี่
ไม่อาบน้ำละ
เดี๋ยวไปก่อนนะ
ทำไมอย่างนี้
กินตามน้ำไม่ถูกไหน
ทุกคนอิ่มแล้วบ๊ายบาย
มาแล้วน้องมาแล้ว
อย่าลืมกดไลค์
แล้วกดแชร์ด้วยนะคะ
แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย